วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอยากรู้ และอาจจะทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐีในอีก 10 ปีข้างหน้าได้เลย นั่นก็คือหุ้นตัวไหนจะโตระเบิดในศตวรรษหน้ากันแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตกใจครับ ผมไม่ได้มีลูกแก้ววิเศษอะไรนะ แต่ผมจะพาคุณไปส่องเมกะเทรนด์ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกของเรา และจะพาบริษัทเหล่านี้พุ่งทะยานไปพร้อมๆกัน รับรองว่าฟังจบแล้ว คุณอาจจะร้องอ๋อ และรีบเปิดแอปเทรดหุ้นทันทีเลย ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยครับ 1. อุตสาหกรรมเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทคนะครับ แต่มันคือเทคทุกสิ่ง มาเริ่มกันที่อันดับหนึ่งครับ ถ้าพูดถึงอนาคตจะไม่พูดถึงเทคโนโลยีได้ไง แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องมือถือรุ่นใหม่นะครับ แต่มันคือ AI ที่จะเข้ามาอยู่ในทุกอณูของชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็น AI ช่วยหมอตรวจโรค AI ช่วยขับรถ หรือแม้แต่ AI ช่วยหาเนื้อคู่ อันนี้ผมล้อเล่นครับ AI และ Cloud Computing ลองนึกภาพว่าข้อมูลมหาศาลของเราไปอยู่ที่ไหน ก็บนคลาวด์ไงครับ แล้วใครล่ะจะมานั่งประมวลผลให้เรา แน่นอนครับ ก็ AI ไงครับ มองหาบริษัทอย่าง Microsoft ยักษ์ใหญ่ที่ทำธุรกิจซอฟต์แวร์ อย่าง Windows และ Office และเป็นผู้นำด้าน Azure Cloud รวมถึงกำลังอัดฉีด AI เข้าไปในทุกผลิตภัณฑ์ของเขา และบริษัทอย่าง Alphabet บริษัทแม่ของ Google ที่ครองตลาด Search Engine YouTube และมี Google Cloud พร้อมเป็นเจ้าตลาด AI อีกราย รวมไปถึง Amazon ที่นอกจากจะเป็นเจ้าพ่อ e-commerce แล้วยังมี AWS Amazon Web Service ที่เป็นผู้นำด้าน Cloud Computing อันดับหนึ่งของโลก Cyber Security พอทุกอย่างอยู่บนออนไลน์ โจรไซเบอร์ก็เยอะขึ้น ความต้องการของคนมาปกป้องข้อมูลก็ยิ่งสูงขึ้นตาม บริษัทที่ทำซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูลใหญ่ๆ อย่าง Palantir Technologies ที่ให้บริการภาครัฐและเอกชน จึงน่าจับตามองมากครับ ชิปประมวลผลและยานยนต์ไฟฟ้า หัวใจของ AI และชิปประมวลผลเทพๆ บริษัทอย่าง NVIDIA นี่คือผู้ผลิต GPU อันดับหนึ่งของโลกที่เป็นหัวใจสำคัญของ AI และ Data Center Tesla ผู้นำด้านรถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีแบตเตอรี่ พร้อมระบบขับขี่อัตโนมัติที่ไม่ได้ทำแค่รถ แต่เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่มาเปลี่ยนโลกการเดินทางของเรา 2. อุตสาหกรรมการดูแลสุขภาพและชีวเภสัชภัณฑ์ อยู่ให้รอดและอยู่ให้ยืนยาว ข้อ 2 อุตสาหกรรมนี้ไม่ได้แค่น่าสนใจครับ แต่มันคือสิ่งจำเป็น โลกของเรากำลังเข้าสู่สังคมสูงวัย และทุกคนก็อยากมีชีวิตที่ยืนยาวและแข็งแรงจริงไหมครับ เทคโนโลยีการแพทย์สมัยใหม่ คือคำตอบ ยาเบาหวานและโรคอ้วน ปัญหาใหญ่ของคนยุคนี้ บริษัทอย่าง Novo Nordisk เจ้าพ่อยาเบาหวานและลดน้ำหนักจากเดนมาร์ก มีสินค้ายอดฮิตอย่างโอซิมปิกและวิโกวีที่ตลาดโลกกำลังต้องการสูงมาก บริษัทอย่างอีไลลิลลี่ อีกหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ที่โดดเด่นด้านยาเบาหวาน รวมถึงยาสำหรับโรคมะเร็งและภูมิคุ้มกัน อุปกรณ์การแพทย์ไฮเทค และหุ่นยนต์ผ่าตัด ลองคิดดูนะครับ ว่าถ้าผ่าตัดโดยหุ่นยนต์ที่มีความแม่นยำกว่ามือหมอตั้งเยอะ ความผิดพลาดก็จะลดลงไปมาก บริษัทอย่าง Intuitive Surgical ผู้ผลิตหุ่นยนต์ผ่าตัดดาวินชีที่ช่วยให้หมอผ่าตัดได้แม่นยำยิ่งขึ้น แผลเล็กฟื้นตัวไว ยีนบำบัดและชีวภาพวิศวกรรม ฟังดูเหมือนหนังไซไฟใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เราสามารถแก้ยีนที่ผิดปกติเพื่อรักษาโรคได้แล้ว บริษัทอย่าง CRISPR Therapeutics ผู้นำด้านเทคโนโลยีตัดต่อยีน CRISPR ที่มีศักยภาพในการรักษากลุ่มโรคทางพันธุกรรมร้ายแรง Ginkgo Bioworks บริษัทที่ใช้เทคโนโลยีชีวภาพและ AI ในการออกแบบและสร้างจุลินทรีย์เพื่อผลิตส่วนผสมต่างๆ ให้กับอุตสาหกรรมยา อาหาร และพลังงาน 3. อุตสาหกรรมหมุนเวียน และเทคโนโลยีสีเขียว พลังงานของโลกเปลี่ยนไป ข้อ 3 โลกร้อน ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ทุกคนกำลังมองหาพลังงานสะอาดที่จะช่วยโลกของเราให้ยั่งยืน นี่คืออุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดด พลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม แหล่งพลังงานหลักในอนาคตที่ไม่มีวันหมด บริษัทอย่าง First Solar แผงโซลาร์เซลล์แบบฟิล์มบาง และบริษัทอย่าง NextEra Energy ยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานหมุนเวียน และผู้ผลิตพลังงานลม และแสงอาทิตย์รายใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา Enphase Energy ผู้ผลิตไมโครอินเวอร์เตอร์สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัยในระบบ แบตเตอรี่เก็บพลังงาน ผลิตไฟจากแสงอาทิตย์ แล้วเก็บไว้ใช้ตอนกลางคืนได้ และหัวใจของแบตเตอรี่ก็คือ Albemarle ผู้ผลิตลิเธียมรายใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 4. อุตสาหกรรมการเกษตร และอาหารแห่งอนาคต เราจะกินอะไรดีในวันพรุ่งนี้ ข้อ 4 โลกเรามีคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อาหารมันจะพอเหรอ และจะกินอะไรที่ยั่งยืนดี อุตสาหกรรมนี้จะเข้ามาเปลี่ยนวิถีการผลิตและการบริโภคของเรา โปรตีนทางเลือก เนื้อสัตว์จากพืชกำลังมาแรง อร่อยเหมือนเนื้อจริง แถมดีต่อโลกด้วย บริษัทอย่าง Beyond Meat ผู้นำในตลาดเนื้อสัตว์จากพืช ทั้งเบอร์เกอร์ ไส้กรอก ที่กำลังเป็นที่นิยมไปทั่วโลก AgriTech และฟาร์มอัจฉริยะ ใช้ AI โดรนมาช่วยเพาะปลูก ให้ผลผลิตเยอะขึ้นและลดต้นทุน Deere and Company บริษัทเครื่องจักรกลการเกษตรอย่างจอห์นเดียร์ที่ไม่ได้ทำแค่รถไถ แต่กำลังลงทุนในเทคโนโลยีการเกษตรอัจฉริยะ และระบบอัตโนมัติในฟาร์ม 5. อุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซและโลจิสติกส์ช็อปง่าย ส่งไว ยุคนี้ใครๆก็ช็อปออนไลน์จริงไหมครับ แล้วใครคือฮีโร่ที่อยู่เบื้องหลังความสะดวกสบายนี้ ก็พวกบริษัทอีคอมเมิร์ซและโลจิสติกนี่แหละครับ ที่ยังคอยเติบโตอย่างต่อเนื่อง แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มที่เชื่อมคนขายกับคนซื้อเข้าด้วยกัน บริษัทอย่าง Amazon ที่กล่าวไปว่าเป็นเจ้าพ่ออีคอมเมิร์ซระดับโลก ที่ลงทุนมหาศาลกับโลจิสติก และระบบคลังสินค้าอัจฉริยะ Shopify แพลตฟอร์มที่ช่วยให้ธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง สามารถสร้างร้านค้าออนไลน์ของตัวเองได้อย่างง่ายดาย การส่งของถึงมือลูกค้า สั่งของปุ๊บ ได้ของปั๊บ หัวใจของการช็อปออนไลน์เลยครับ UPS บริษัทขนส่งพัสดุโลจิสติกยักษ์ใหญ่ระดับโลก ที่ลงทุนในเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดส่ง FedEx อีกหนึ่งผู้ให้บริการขนส่งด่วนและโลจิสติกระดับโลก ที่มีเครือข่ายการขนส่งทางอากาศที่แข็งแกร่ง 6. อุตสาหกรรมการเงินและฟินเทค การเงินยุคใหม่ ไร้เงินสด และสุดท้ายกับอุตสาหกรรมที่กำลังปฏิวัติการเงินของเรา นี่คือฟินเทค เมื่อเงินสดเริ่มหายไป ทุกอย่างจะกลายเป็นดิจิทัล การชำระเงินแบบดิจิทัล Visa และ Mastercard สองยักษ์ใหญ่ผู้อยู่เบื้องหลังระบบเครือข่าย และการชำระเงินดิจิทัลทั่วโลก ทุกการใช้บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตก็ผ่านเครือข่ายของพวกเขา PayPal แพลตฟอร์มการชำระเงินออนไลน์ ที่สะดวกและปลอดภัยที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย บริษัทอย่าง Block บริษัทแม่ของ Square ระบบชำระเงินสำหรับร้านค้า และ Cash App แอปโอนเงิน และบริการการเงินส่วนบุคคล ที่กำลังเปลี่ยนโลกการเงินของธุรกิจเล็กๆ และบุคคลทั่วไป คริปโตเคอเรนซีและบล็อกเชน แม้จะผันผวน แต่เทคโนโลยีเบื้องหลังมีศักยภาพอย่างมากเลย Coinbase แพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐ แต่ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าตลาดนี้มีความผันผวนสูงมาก จำไว้นะครับทุกคน การลงทุนในหุ้นก็เหมือนการปลูกต้นไม้ ต้องศึกษา ต้องดูแล และต้องอดทน บริษัทที่ผมแนะนำเป็นเพียงตัวอย่างจากอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มการเติบโตสูงในอีก 10 ปีข้างหน้า แต่การลงทุนมีความเสี่ยง ก่อนจะลงทุนจริงจัง คุณต้องศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองอย่างละเอียด ห้ามเชื่อผมคนเดียว เพื่อให้เงินในกระเป๋าของคุณเติบโตไปพร้อมกับโลกของเราครับ หวังว่าคลิปนี้จะจุดประกายไอเดีย และแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ ลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ ว่าคุณคิดว่าหุ้นตัวไหนจะโตในอีก 10 ปีข้างหน้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ